เป็นภาพความประทับใจอีกภาพหนึ่งนะครับ รวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้
ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องของการดำเนินงานของรัฐบาลจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องผ่านภาพถ่ายให้สังคมภายนอกได้รับทราบว่ามีน้ำใจของผู้คน วัฒนธรรมที่หลากหลาย เพื่อเสริมสร้างให้เกิดทางหนึ่งด้วย ซึ่งต้องขอขอบคุณห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่มาณที่นี้ด้วยประกวดทั้งสิ้น 55 คน รวมทั้งสิ้น 206 ภาพ ซึ่งประกอบด้วย อาจารย์ชาญวารีรัตน์อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์
บาทพร้อมเกียรติบัตร ตอนนี้ท่านประธานนะครับท่านรองผู้ว่าคือรางวัลชมเชยท่านแรกนะครับคุณภาวินภูมิสิริไพฑูรย์ชื่อภาพรวมพลังเนนน้อย แต่ละภาพจะเป็นอย่างไรเนี่ยทุกท่านสามารถ ครับ ไปนะครับภาพก็จะอยู่ในโล่เลยสวยงามมากครับ ชื่อภาพที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ได้รับ สื่อภาพ และภาพ นี้เล่าเรื่องดีๆที่ชายแดนใต้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ